บริบทวิทยาลัยกับชุมชน ในด้านสังคมและวัฒนธรรม วิทยาลัยการอาชีพนาทวี ตั้งอยู่บนพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นพหุวัฒนธรรม โดยมีกิจกรรมต่างๆ ที่วิทยาลัยมีส่วนร่วมกับชุมชน เช่น การทำบุญตักบาตรต่างๆ การแห่เทียนพรรษา กิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ ด้านเทคโนโลยี วิทยาลัยการอาชีพนาทวีได้มีการพัฒนาวิธีการสอนให้ผู้เรียนได้มีความรู้ที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ และนำไปปรับใช้กับชุมชนที่ตัวเองอาศัยอยู่ ตามนโยบายของวิทยาลัย เช่น การพัฒนาด้านการเกษตร โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาควบคุม ด้านเศรษฐกิจ วิทยาลัยการอาชีพนาทวีตั้งอยู่บนพื้นที่การเกษตร การทำสวนยางพาราและผลไม้ และผลิตภัณฑ์ของชุมชน ซึ่งวิทยาลัยการอาชีพนาทวีได้จัดหลักสูตรระยะสั้น เพื่อส่งเสริมชาวบ้านให้มีรายได้เสริมและนำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายที่วิทยาลัย ด้านอาชีพและรายได้ วิทยาลัยการอาชีพนาทวีส่งเสริมอาชีพให้แก่นักเรียนโดยผ่านการอบรมโครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบอาชีพ โดยให้นักเรียนฝึกอบรมจากวิทยากร และออกฝึกประสบการณ์จริงในสถานประกอบการนำมาขยายผลให้แก่ชุมชน ด้านการเมืองการปกครอง วิทยาลัยการอาชีพนาทวีได้แต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้วิทยาลัยกับชุมชนได้มีส่วนร่วมการตัดสินใจในโครงการต่างๆของวิทยาลัย